สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะนำเหรียญที่ทางช่องคัดได้ มาให้ เอฟ ซี คนชอบเหรียญได้รับชมกัน เหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญที่มีกระแสในวงการนักสะสม มีราคาซื้อขาย มีราคาซื้อขายกันทุกที่นะครับ มีราคาซื้อขายกันทุกที่ เหรียญนี้ก็ได้มาจากการคัดเหรียญในจำนวนเงินเหรียญหนึ่งบาท สี่พัน บาทนะครับ ก็พบเจอ เหรียญนี้ก็สงสัยเหรียญนี้จะตกเครื่อง อาจจะอยู่ในถุงเสื้อ กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกง แล้วก็เจ้าของเสื้อเจ้าของกางเกงซัก แล้วก็หลุดออกจากถุง ก็ตกอยู่ที่เครื่อง ก็เลยหมุน โดนหมุน เป็นลักษณะนี้ ทางช่องของเราก็มาพบเจอในช่วงที่เหรียญนี้เป็นแบบนี้ซะแล้ว ก็เสียดายนะครับ เสียดายเหรียญแบบนี้ ตกไปอยู่กับคนที่ไม่ชอบ คนที่ไม่ชอบเหรียญ คนที่ไม่ได้สังเกตก็คือคนที่ไม่ชอบ ถ้าคนชอบเหรียญ ได้เหรียญมาเหรียญอยู่ในมือจะพลิก จะพลิกดูนะครับ จะพลิกดู พลิกดูแบบนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรตรง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เหรียญนี้มีราคาถึงห้าร้อยบาท ถ้าสภาพปกติสภาพดีๆ สวยๆ แต่สภาพนี้ก็คงไม่ได้นะครับ ทางช่องของเราก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ แต่ทางช่องของเราก็นำมาให้ข้อมูล อาศัยประสบการณ์ที่เคยได้พบเจอเหรียญหลายรูปแบบ ทั้งเหรียญขายได้ทั้งเหรียญขายไม่ได้ ก็เลยต้องมารีวิวให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางช่องสมาคม ชาแนล ได้ดูกัน ก็ได้มาเมื่อวานนี้นะครับ เนี่ยได้มาเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็แลกเหรียญมา แปดพัน บาท มีเหรียญห้าเหรียญสิบ สี่พัน แล้วก็เหรียญบาท สี่พัน ก็มาคัดดู ทำการคัด ก็ใช้เวลาพอสมควร อยากจะรีวิวในช่วงของการคัดเหรียญ เพื่อที่จะให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชม คนชอบเหรียญได้ดูพร้อมๆกัน แต่ไม่ได้ มันใช้เวลาเยอะนะครับ ก็เลยคัดเสร็จได้แบบไหน ก็จะนำมาให้ท่านผู้ชม นำมาให้ เอฟ ซี คนชอบเหรียญได้ดูนะครับ เหมือนเหรียญนี้ พระเศียรตรง ด้านหน้าพระบรมรูปตรงขึ้น หมุนไปด้านหลัง รูปวัดก็ตรงขึ้น ตรงขึ้นทั้งสองทาง แบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญพระเศียรตรง มีความนิยมมีราคาซื้อขายเหรียญละ ห้าร้อย บาท ทางช่องของเราก็ขายมาหลายเหรียญแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมา ปัจจุบันนี้ก็ยังพบเจอยังมีอยู่สองเหรียญนะครับ ยังมีอยู่สองเหรียญแต่เป็นเหมือนกันนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหมือนกัน โดนปั่น โดนหมุนนะครับ โดนหมุนจนเสีย นี่ก็เป็นพระเศียรตรงเหมือนกัน สองเหรียญนี้ก็ห้าร้อยบาท เสียดาย เจอช้าไป ก็นำมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้ก็ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ